ดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะพามาแกงกระบุกค่ะ อีลอกนะจ๊ะไม่ใช่กระบุกอีลอก อีลอกบ้านเรานี่แหละจ้า ก่อนแรกเริ่มแรกเราก่อนเราจะแกงนะคะ เราก็เอามาลอกก่อนนะคะ ลอกเปลือกมันออกก่อน นะคะ แล้วก็ยายจะเอามาต้มก่อนนะคะ สูตรยายใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็เท ลอกลงไปนะคะ ต้มให้มันแบบ ต้มให้เขายุบตัวก่อนนะคะ ทุกคน ให้ความคันออกนะคะ ความคันของอีลอกนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคน แกงไม่เหมือนกันนะยายว่าสูตรใครสูตรมัน สูตรยายจะทำแบบนี้นะคะนี่ น้ำเดือดเดือดใส่เกลือแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปแล้วก็รอจนกว่าเขา แบบ เขาจะ พูดว่าเปื่อยก็ได้รอจนเขาเปื่อยให้ นี่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปรินน้ำทิ้งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยายต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะ หม้ออีลอกของยายก็เดือดแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมไม่คนเยอะนะคะ คนแค่ดูเฉยๆนี่เดือดได้ที่แล้วยายก็จะจับดู ว่าเขาเปื่อยแล้ว เขาเปื่อยแล้วเราก็จะเอาไปรินน้ำออกค่ะ ทุกคนแล้วก็เอาน้ำใหม่นะคะ ที่จะแกง เอาน้ำใหม่นะคะเดี๋ยวยายเอาไปรินน้ำก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ ต้มแล้วลวกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ เห็นไหมคะ ยายรินน้ำร้อนทิ้งแล้วก็ยายก็ล้างน้ำสะอาดอีกทีหนึ่ง นี่เราจับดูมันจะแบบนิ่มๆนะคะนี่อันนี้เตรียมไว้แกงนะคะ ตั้งหม้อต่างหากนะคะ เครื่องแกงของเราก็ไม่มีอะไรมากมายจ้า ตามสไตล์อีสาน นี่เครื่องแกงเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ใบมะขามอ่อนนะคะ อันนี้ ตำพริก หอมแดงกระเทียมนะคะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ นี่ปลาทูเค็มใส่ปลาทูเค็มด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัวรสดี ใบนางรักค่ะนี่สูตรอีสานเป็นแบบนี้ค่ะ แกงอีลอกนะคะ สูตรนี้แกงอีลอกนะคะนี่ อีลอกเล็กๆนี่เห็นไหมคะบางคนก็จะกินไม่เป็นนะคะ ทุกคนนี่อีลอกกระบุกอะไรเนี่ยแกงเหมือนกันชื่ออีลอกแต่ว่าที่จริงแล้วก็ ไม่ใช่หยาบนะจ๊ะ เป็นชื่อของ อาหารนี่แหละพืชพันธุ์นี้แหละค่ะ นี่เครื่องแกงของเรา เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนจ้า น้ำแกงของยายก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวยายจะไปเอา อีลอกใส่ อีลอกที่ยายต้มไว้นะคะ เทลงไปเลยก็ได้ค่ะ เพื่อความรวดเร็วเทเลย นี่สงสัยน้ำจะเยอะไปหน่อยแล้วยายเอาน้ำออกนิดนึง แล้วเราจะมาปรุงเครื่องกันเลยจ้าทุกคน ใส่น้ำปลาร้าที่ยายเตรียมไว้เทลงไป อันนี้พริกที่ยายตำไว้ ยายก็จะใส่ไม่หมดนะคะ เพราะว่า ใส่ไปมากเดี๋ยวเผ็ด ใส่แค่พอประมาณก่อนนะคะทุกคน แล้วปลาทูเค็มปลาทูหอม ปลาทูหอมยายก็จะใส่ลงไป เดี๋ยวยายเอาปลาทูหอมใส่ก่อนนะคะ ตอนนี้แม่ก็ปรุงเครื่องแล้วนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว มีน้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัวนะคะรสดีนิดหน่อย พริก ไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูหอมไปด้วยปิดฝาไว้เลยจ้ะ แกงอีลอกนี่ห้ามคนเยอะนะคะแล้วใบมะขามเดี๋ยวใส่ตามไปนะคะ ตอนนี้แกงอีลอกของเราก็สุกแล้วนะคะทุกคนดูสิคะไม่ต้องไปคนเยอะนะคะ แค่แตะแตะแตะแล้วก็ชิมรสชาติได้รสชาติแล้วนะคะทุกคน ไม่คนนะคะแตะแตะพอเดี๋ยวยายจะใส่มะขามไปจ้า ขามอ่อนจ้ะ ใส่ไปเลย ขามอ่อนใส่ไปเลยใส่อีกหน่อย ไม่น่าพออีกหน่อยนี่ ขามอ่อน ก็ ใส่ใบนางรัก เป็นอันว่าเสร็จสิ้น ยายชิมแล้วนะคะทุกคนดูสิดูสีน้ำสิคะ น้ำแกง หอมมากเลยค่ะหอมปลาทูหอม ยายไม่อยากตักเยอะ เพราะว่าคนเยอะมันจะ ไม่ค่อยดี <laughs> นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกินได้แล้วจ้าทุกคน จบคลิปนี้ลงเพียงแค่นี้นะจ๊ะอยากกินด้วยกันไหมมาเร็วมามา ขอขอบคุณทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงกดไลค์กดแชร์ให้ยายหน่อยนะจ๊ะสวัสดีจ้า